ข่าวล่ามาแล้วพ่อใหญ่ข่าวล่ามาแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังทักทาย
เออ
เอฟ ซี แฟนคลับก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็เอฟ
อืม
ซี แฟนคลับที่รับชมทางช่อง Mungkorn Esarn ล่าสุดพ่อใหญ่คำผาน
อืม
ข่าวด่วนข่าวล่ามาแล้วพี่น้องสำหรับเพจดังคนลูกทุ่ง ขออนุญาตเว้าฮอดเว้าถึงเพิ่นจักหน้อยพ่อใหญ่คำผาน
อืม
เพิ่นได้ออกมาเปิดเผยโอ้ย เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆ คนได้อ่านข่าวนี้เชื่อว่าต้องดีอกดีใจอย่างแน่นอน เกิดอะไรขึ้นกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเมื่อวานนี่เพิ่นไปเอ่อไลฟ์สดผ่านแอปดำต่อต่อแม่นบ่กับพอเพิ่นล่าสุด
อืม
แต่ว่าเฮาบ่ได้ออกมาเฮ็ดคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รับเป็นพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยพ่อใหญ่คำผาน
โอ้โฮ
แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสำหรับเพจคนลูกทุ่งพี่น้องเพิ่นได้ออกมาเว้าจังซี่ เปิดค่าโตอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพรีเซนเตอร์เจ็ดหลักพ่อใหญ่คำผานป๊าดโถพรีเซนเตอร์เจ็ดหลัก
ป๊า
เปิดค่าตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นว่า รับงานพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ดัง สนนราคาเจ็ดหลักพ่อใหญ่ผาน
อืม
ถ้าลูกค้าซื้อแพ็คพ่วงกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะขยับราคาขึ้นอีกเพิ่นว่า
อืม
เรียกว่าบุญสัมพันธ์ให้มาพบกันจริง ๆ ระหว่างบอสโจยมนินทร์และอุ๋งอิ๋ง ดวงเสริมกันรวยจริง ๆ เพิ่นว่าซั่นอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจดังเนาะพี่น้องเนาะคนลูกทุ่งเพิ่นได้ออกมาเขียนข่าวไว้จังซี่พี่น้อง
แม่น อืม แม่น แล้วก็ขอบคุณคุณต๊อบ แล้วก็เถ้าแก่น้อย
ค่ะ
ที่เฮ็ดให้ อ่า น้องอุ๋งอิ๋งได้มีมื้อนี้
อืม
เอ่อก็เป็นที่เว้าถึงกันหลายก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
เอ่อ สินค้านี่ล่ะพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็ถือว่าเว้าได้เต็มปากว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแรงจริง
ค่ะ แรงจริง
ไม่มั่วบ่จกตาพี่น้องเออ
ค่ะ
บ่ได้อวยกันเกินจริง
แต่ว่า
นี่คือสินค้าระดับ global เด้
อืม
เออ
ตั้งแต่ว่าสำหรับเรื่องของสนนราคาเจ็ดหลัก อันนี้เราก็บ่บ่บ่ทันได้รู้ชัดเป็นที่ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเรื่องราคาเพิ่นบ่เชื่อว่าเพิ่นบ่ค่อยออกมาเปิดเผยกันง่ายๆดอกพ่อใหญ่คำผาน แต่สิ่งที่
แต่ว่าเจ็ดหลักนี่เท่าใด หลักล้านล่ะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอ้าวก็ตีไปเนาะพี่น้องเนาะแต่เหนือสิ่งอื่นใดราคาจะกี่หลักก็แล้วแต่ถือว่าหลังจากที่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มาอยู่กับบอสโจ
อืม หลักล้านล่ะไป
เรียกว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันอีหลี
อืม
พรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยบ่แม่นสินค้าตัวแรกพ่อใหญ่
อืม
อันนี้เป็นสินค้าตัวที่สองที่ทางเจ้าของแบรนด์เพิ่นเห็นคุณค่าแม่นบ่
อืม
เห็นคุณภาพในตัวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ต้องเป็นคนนี้แล้วแหละพ่อใหญ่ผานต้องเป็นอุ๋งอิ๋งต้องเป็นบอสบอสโจแล้วแหละ
อืม
แล้วเมื่อวานนี่บรรยากาศช่วงไลฟ์สดเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับกะจังใดล่ะพ่อใหญ่ผานโอ้โหเรียกว่าพ่อตั้งแต่ฮู้ว่าลูกสิไปอยู่ไลฟ์สดในแอปใดจังซี่ก็พากันแห่เข้าไป
อืม
เฮ็ดเป็นซื้อเป็นสั่งเป็นบ่บ่ได้สนใจคือว่าขอให้เขาไปเป็นกำลังใจให้ลูกให้เต้าก่อน
อืม แม่น
พ่อตั้งแต่เจ้าของแบรนด์เพิ่นว่าอ่าให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะเป็นพรีเซนเตอร์ผู้ดีใจที่สุดจะฮู้บ่ว่าผู้ใด
คือไผ
นอกจาก เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่แล้วข่อยก็เห็นผู้นี้คือว่าเก็บอาการบ่อยู่
อืม
บอสโจพ่อใหญ่ผาน
อืม
บอสโจดีใจนำลูกนำเต้าจั่งซี้แหมโอ้โหเรียกว่าสมกับที่ว่าเพิ่นเพิ่นปั้นเพิ่นสร้างมาอีหลี
อา อืม
แล้วอุ๋งอิ๋งก็บ่เฮ็ดให้พ่อผิดหวังบ่เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับผิดหวัง หลายๆคนบอกว่านี่แหละวางตัวดีเสมอต้นเสมอปลายความน่ารักของอุ๋งอิ๋ง
อืม อืม
แม่นบ่ศิลปินดาราที่มีชื่อเสียงหลายๆคนบ่แม่นว่าสิได้โอได้รับโอกาสแบบนี้คือจั่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงความน่ารักของน้องนำล่ะแม่นบ่ล่ะความอ่อนน้อมถ่อมตน
อืม อืม
แล้วก็อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เป็นองค์ประกอบเฮ็ดให้เจ้าของแบรนด์เพิ่นเห็นในตัวของน้องจั่งได้มีการให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์
แม่น แม่น แม่น
การที่สินค้าตัวใดตัวหนึ่งพ่อใหญ่ผานเพิ่นสิให้คนศิลปินหรือว่าดาราคนใดนี่เป็นพรีเซนเตอร์มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเพิ่นต้องเบิ่งองค์รวมองค์ประกอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเป็นพรีเซนเตอร์ให้เพิ่นแล้วการวางตัวสิเป็นจั่งใด
อืม
สิเฮ็ดให้แบรนด์ของเพิ่นเสียหายบ่
อืม
มันต้องเบิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเด้พ่อใหญ่ผานแม่นบ่
แม่น แล้วศิลปินดาราก็ต้องเป็นศิลปินดาราที่กำลังมีกระแสกำลังโด่งดังอยู่ในตอนนั้น
ค่ะ
ว่ากันว่านี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เชื่อว่าแบรนด์ระดับเถ้าแก่น้อย ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกเด้อพี่น้อง มีขายไม่เฉพาะในไทย ส่งไปขายฮอดต่างประเทศ
อืม
อ่า แล้วพรีเซนเตอร์ก่อนหน้านี้พี่น้อง อ่าบ่ว่าสิเป็นก็อตเซเว่น อ่า หรือว่าเบลล่ารานี ล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียง
อืม ค่ะ
อ่า ถึงได้เป็นพรีเซนเตอร์ของเถ้าแก่น้อย แล้วตอนนี้ว่ากันว่านักร้องหมอลำหญิง ดาวรุ่งซ้ำขึ้นมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าระดับนี้
อืม
ถือว่าบ่ธรรมดา
อืม
เออ แล้วต่อไปนี้จังไดว่าเป็นจุดเริ่มต้น ต่อไปนี้ การที่เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ระดับนี้เนาะ ต่อไปอาจสิมีเล่นหนังเล่นละคร
ค่ะ
อ่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์นั้นแบรนด์นี้เข้ามาให้เห็นอีก เออ ต่อไปนี่เฮาสิได้เห็นน้องในรูป ในรูปแบบที่ อ่า อาจสิเปลี่ยนไป <coughs> อาจสิเป็นดารานำจั่งซี้แหม
อืม
อืม
บ่แน่เดะเราเข้าไปในเมืองจั่งซี้เนาะในกรุงเทพกรุงไทยจั่งซี้พ่อใหญ่ผาน
อืม อืม
อาจสิเห็นรูปลูกสาวหล้าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจขึ้นป้ายเขาเอิ้นว่าป้ายอิหยัง
หือ
อ่าป้ายบอร์ดใหญ่ๆแหมเวลาเราขับรถเข้าไปในกรุงเทพจั่งซี้แหม
เออ อือ ๆ ๆ
อ่านั่นล่ะก็บ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องอะไรก็เกิดขึ้นได้หลายๆคนบอกว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกว่าดังทะลุมิติอีหลีพ่อใหญ่ผาน
อืม
คือว่าหลังจากที่ว่ามาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงระยะเวลายังไม่ถึงสองปีแต่งานเข้ามารัวๆแม่นบ่อันนี้เฉพาะพรีเซนเตอร์กะสองเจ้าแล้วไหนสิเป็นอ่าไลฟ์สดอีกแม่นบ่อ่าไลฟ์สดโชว์ตัวอันนั้นอันนี้อีกแล้วเฮาก็มารอเบิ่งสำหรับปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเชื่อว่าบ่ได้อยู่ซื่อๆแน่นอนพ่อใหญ่คำผาน
อืม แม่น อืม แล้วคนสิรู้จักน้องหลายขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าหยัง ปีหนึ่งปีหนึ่งเถ้าแก่น้อยผลิตสินค้าออกมาจักล้านจักร้อยล้านซอง
อืม
ส่งขายไปทั่วโลก
ค่ะ
แล้วสิมีรูปอุ๋งอิ๋งอยู่ซองสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนี่แหม สิไปจักคอ
อืม
เด็กน้อยก็สิฮู้จักได้ฮู้ผู้ใดนอจังซี่แหม่โอ้ยฮู้พี่อุ๋งอิ๋งจังซั่นจังซี่ก็สิเว้ากันไปต่างประเทศก็จะสนใจเด้บัดที่นี่
อืม อืม
ผมเชื่อว่าข่าวนี้บ่เฉพาะในบรรดาโซเชียลดอกฮอดสำนักข่าวใหญ่ๆเอ่อทีวีต่างๆนี่ต้องเฮ็ดข่าวนี่คือกัน
อืม
เออถือว่าเป็นข่าวใหญ่
ตอนนี้ถือว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสื่อใหญ่ๆระดับประเทศ
อืม
มีการเริ่มเฮ็ดข่าวเกี่ยวกับน้องหลายแล้วพ่อใหญ่ผาน
แม่น
อ่าบ่แม่นบ่แม่นเฉพาะรับเชิญน้องไปออกรายการแม่นบ่ถึงน้องไม่ได้ไปออกรายการแต่ว่าทางสื่อใหญ่ๆเพิ่นก็เว้าฮอดเว้าถึงสำหรับอ่าดาวรุ่ง
อืม
ดาวรุ่งคนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เรียกได้ว่าฮู้จักกันทั่วประเทศแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็ดารารุ่นใหญ่ๆเอ่อผู้มีชื่อเสียงได้เว้าถึงน้องประจำเกือบทุกคนจังซี่แหมเออนี่ล่ะเอ้าก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงซะไป
ค่ะ อืม
เออข่าวดีอีหลีพี่น้อง
ค่ะ
ถือว่าตื่นเต้นข้อยก็ดีใจนำ
อืม
เอ่อดีใจนำลูกนำเต้าดีใจนำบอสโจแล้วก็ขอบคุณคุณต๊อบแล้วก็เฒ่าแก่น้อยอีกเทื่อนึง
ค่ะ
ที่ว่ากันว่าเฮ็ดให้อ่า เอฟ ซี แฟนคลับล่ะไปที่แน่ๆของน้องอุ๋งอิ๋งก็ดีใจกันไปทั้งประเทศว่าจังซั่นซะ
อืม อืมเรียกว่าแต่ละคนก็หัวใจฟูเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เฮาเว้าสู่คลิปพ่อใหญ่คำผานพอตั้งแต่สิจบคลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่ได้ดังคนเดียว
อืม
บ่ได้รวยคนเดียว บรรดาศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อืม
งานของวงก็เข้ามาหลายขึ้น
อืม
แม่นบ่ล่ะอ้าวจังซั่นล่ะพี่น้องก็ดีใจนำแล้วก็เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่หลายๆคนมีความรู้สึกเดียวกันมื้อวานนี้แต่ว่ามื้อวานนี้เฮาบ่ได้ออกมาเฮ็ดคลิปพ่อใหญ่ผาน
อืม
หลังจากที่ว่าเพิ่นเอ่อได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เป็นพรีเซนเตอร์เนาะพี่น้องเนาะของเถ้าแก่น้อยมีคำผานนอน
ค่อยนอน ค่อยนอนเนาะพี่น้องคันค่ำมาค่อยนอนโลดค่อยกินยาแล้วค่อยนอน
ค่ะ
เออเอาจังซั่นพี่น้องแล้วก็อย่าลืมวันที่ยี่สิบเก้าที่จะถึงนี้พี่น้องไปเป็นกำลังใจไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรเพลงให้กำลังใจลูกสาวอ่าล่าทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อไปให้เขาซากันอีกจักรอบเนี่ยเออเอาจังซั่นมื้อนี้สำหรับอ่ามื้อนี้ก็บ่มีหยังแล้วก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ฝากพี่น้องไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ค่ะ เอา ค่ะ
Subscribe ให้กำลังใจเฮาสองคนนำพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ